And say that you were mine.
สวัสดีท่านผู้ชมชาวฟีฟ่าสามด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับทีมงาน GunTeen ทีวีเราคุณก็อยู่ในช่วงดีหรือแย่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ผมมีโปรโมชั่นดีๆอะไรของฟีฟ่ามาผมก็จะลองมา ทดสอบดูว่ามันดีหรือแย่นะครับผมก็ เรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะเปิดกล่อง ยี่สิบ กล่องนะครับก็คือกล่อง Easy Lucky นะครับผมไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะแต่มันแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วกล่องมันก็ไม่ได้แพงนะครับแค่ สองร้อยยี่สิบ แคชนะครับตีเป็นเงินก็ประมาณสองบาทกล่องละสองบาทนะครับผมผมก็จะมาดูกันว่า เอ่อเขาเรียกว่า อืมมันคุ้มหรือเปล่านะครับผมเราไปซื้อกันเลยนะฮะมันต้องซื้อทีละชิ้นหนึ่ง พ่อมึงตายนะครับผม หลอกเล่นนะฮะโอเค อ่าก็คือ เขาเรียกว่า ไอ ดี หนึ่งสามารถซื้อได้ หนึ่งร้อยครั้งนะหรือหนึ่งร้อยชิ้นนั่นเองนะฮะ โอเคซื้อให้จนกว่าเงินจะหมดครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมผมคำนวณมาแล้วนะได้ยี่สิบกล่องพอดีนะครับ โอเค ถ้ามันมีกฎให้กดเลยก็ดีนะครับแต่อันนี้มันสังเกตนะว่ามันจะไม่มีกฎนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนซื้อเสร็จแล้วกันนะครับผมมันเสียเวลานะครับ อ่ามาแล้วนะครับผมก็ผมก็ได้คลิกซื้อไปแล้วนะครับผมก็มึงไม่คิดจะทำแบบ คลิกเขาเรียกว่าจำนวนให้กูหน่อยแหละครับ <laughs> ก็คือแบบต้องมานั่งคิดทีละอันยี่สิบครั้งเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะเพื่อผู้ชมนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันเลยว่ามันจะเปิดได้กี่ล้านผมตีไปอ่ะผมเติมไปห้าสิบก็สัก สี่สิบ เอ็ม ก็คุ้มแล้วนะเปิดทั้งหมดไปเลยนะฮะ มาดูกันนะครับผม อือหือมาเลยก็ห้าล้านแล้วนะครับผม สิบล้านต้องออกอือไอ้ควย หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม กูเจ๋งว่ะกูเจ๋งว่ะ หนึ่ง เอ็ม สามใบนะครับผมโอเค หนึ่ง เอ็ม อีกแล้วไอ้สัตว์ ห้า เอ็ม มานะครับ หนึ่ง เอ็ม สามใบ โอเค หนึ่ง เอ็ม อีกแล้วไอ้เชี่ย หนึ่ง เอ็ม อีกแล้วโอ้ หนึ่ง เอ็ม อีกแล้ว โอ้ไม่ ห้า เอ็ม มา ผมขอสัก สิบ เอ็ม ออกมาได้ไหมอ่ะสิบ เอ็ม อ่ะ โอ้ หนึ่ง เอ็ม เฮีย ไอเทมนี้เฮียนะครับผมอย่าซื้อนะครับผมจริงๆนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่าเปิดกล่องสองกล่องนี่อย่าไปเสียเงินสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมไม่ดีไม่ดีไม่ดี นะเฮียมากนะครับ <laughs> อย่าไปซื้อ นะครับ โอ้โห จะหมดยังวะเนี่ย หนึ่ง เอ็ม อันนี้ผมมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งช่างมันนะฮะ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่ามันจะ ดีหรือเปล่านะครับของเพื่อนๆนะครับตีไปนะครับผม ได้ หนึ่ง เอ็ม มาสามสิบสองใบนะสามสิบสองล้าน สามสิบสองล้าน สามสิบสองล้าน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้าล้านนะครับ ผมก็ได้เงินมาห้าสิบห้าล้านว่ะเพื่อน เพื่อนๆดิ <laughs> เพื่อนหาอะไรติด ได้เงินมาห้าสิบห้าล้านบาทนะครับผมสำหรับผมว่า มันก็สำหรับผมที่ผมตั้งเป้าไว้มันก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่า สำหรับใครที่เปิดไอ้สิบใบยี่สิบใบนะครับผมอยากเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ สำหรับอันนี้ผมก็ว่ามันก็ แย่นะครับผม ไม่คุ้มครับผมเติมไปห้าสิบบาทนะฮะเอาไปเปิดอะไรอย่างอื่นดีกว่านะฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมติดตามคลิป เออเขาเรียกว่ามีสาระหรือไม่มีสาระต่อไปก็ว่าไปนะฮะขอบคุณครับ ผมไป ใช้เงินก่อนนะ